เม็ดโฟมนะคะ ขนาด ประมาณ เก้าถึงสิบสาม มิลนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ท่านไหนที่สั่งเจ็บไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ พร้อมเดินทางได้ได้เลยนะคะ พร้อมเดินทางได้เลย เม็ดโฟมนะคะ ใช้ทำตุ้มเกสรหรือจะย้อมสีนะคะได้เลยค่ะ ขนาดนะคะ เก้าถึงสิบสาม มิลค่ะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขนาดกำลังพอดีค่ะ นะคะ พร้อมเดินทางได้เลยนะคะ พี่พี่น้องๆบ้านไหนท่านไหนนะคะ ใช้จำนวนเท่าไหร่แจ้งมาได้เลยนะคะ ขนาดของเม็ดโฟม เก้าถึงสิบสาม มิลค่ะ